မင်္ဂလာပါ
Welcome back.
Welcome back. นี่จำได้เหรอ อันนี้เป็นโรงแรมเรานะครับวันนี้เราเคยมาพักที่นี่แล้วครั้งหนึ่ง แล้วก็ชอบห้องมากห้องดีมาก ราคาไม่แพงด้วย ก็เลยมาพักอีกรอบหนึ่ง ห้องเบอร์อะไร ชั้น 7
702 702.
เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินกันวันนี้ ต้มยำกุ้ง ต้มยำกุ้งแน่นะอ๋อ
ไข่เจียว ว้าว Thank you for seeing our hotel.
ว้าว thank you. ว้าว
You're welcome.
<laughs>
เขาบอกว่าเขาดูในวิดีโอขอบคุณที่ลงรีวิวโรงแรมให้เขา
อ๋อ <laughs> เดี๋ยวเราจะไปห้องพักของเรากัน Thank you. မင်္ဂလာပါ
มิงกะลาบา
<laughs>
ไป
ว้าว
นี่
โอ้
อุ๊ยเข้ามาข้างในได้กลิ่นหอมมากเลยนะ
เออ
เจสตินบาแด
เจสตินบาแด
นี่พี่เขาบริการดีมากเลยนะ ตั้งแต่ลงรถเราไม่ได้ถือกระเป๋าเลย
Yeah <laughs> yeah โอเค เออ นี่ครับให้ดูห้อง
ข้างในห้องคือแบบกว้างมากเลยนะคะ เรามาพักรอบที่2แล้วนะคะที่นี่
เออ เจสตินบาแด thank you.
ตินบาแด ขอบคุณ
<laughs> Thank you ขอบคุณครับ
ค่ะ thank you
นี่ให้ดูห้องซะก่อน
นี่ พาไปดูข้างในห้องเราชอบวิวตรงนี้มากเลยนะคะ เนี่ย
เนี่ยเราสามารถเดินออกมาแล้วก็มองเห็นวิวตรงนี้เลย
ใช่
เห็นวิวเมืองมัณฑะเลย์ได้แบบสวยเลยนะตรงเนี้ยเห็นไหมเห็นไหม เออ ที่พักอยู่ใจกลางเมืองเลยนะ
แล้วห้องกว้างนะคะทุกคน เนี่ยให้ดูภายในห้อง
เดี๋ยวพาดูสิ่งอำนวยความสะดวกในห้องหน่อยดาว มีอะไรบ้าง
มีทีวีนะคะ แล้วก็มีการต้มน้ำร้อน มีตู้เย็นให้นะคะนี่
นี่นะครับมีกาต้มน้ำร้อนมีกาแฟอะไรต่างๆให้ด้วย
มี น้ำดื่มให้ใช่ค่ะ มีกาแฟ
เออ
ตรงนี้ก็เป็นมุมแต่งตัวของฉันค่ะ มีกระจกบานใหญ่มาก มีไฟให้ด้วย
<laughs> แล้วก็มีตู้เสื้อผ้า
ตรงนี้ตู้เสื้อผ้าแล้วก็มีตู้เซฟให้นะคะ
ตู้เซฟตู้เซฟอย่างดีเลยนะเนี่ย
ใช่ มุมนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำแล้วก็ห้องส้วมนะคะ
นี่พามาดูกัน
แยกกระจกชัดเจนมาก นี่สะอาดอยู่นะคะทุกคนเนี่ย
เออเนี่ย ห้องดีเลยอ่ะ
เนี่ยของใช้ในห้องน้ำเขาก็จะมีให้นะคะ
มีแปรงสีฟันด้วย
แล้วก็มี
เฮ้ยไดร์เป่าผม
ไดร์เป่าผมให้ด้วยเออ
นี่
ดีมาก นี่
มีแชมพูสบู่ตรงโน้น ครบเลย
ใช่ครบเลย
เออ
แล้วเขาข้างในอ่ะ ฉันชอบที่มันกว้างนะคะทุกคนเนี่ย แล้วก็เห็นวิวเมือง
นี่นะครับ ที่วางกระเป๋าอยู่ตรงนี้เลย
วิวแบบนี้เลย ใช่
แล้วก็วิวเมือง นี่นะครับ อันนี้ชื่อ The Home Hotel นะครับ อยู่ที่เมืองมันดาเลย์ประเทศพม่านะครับ
ค่ะ นุ่มเหมือนเดิมค่ะที่รัก
สื่ออะไรวะเนี่ย
ไม่เผื่อทุกคนอยากรู้ว่าเตียงเป็นยังไงนอนเจ็บหลังไหมฉันก็บอกว่าเออที่นอนนุ่มอยู่เออ
อ๋อ เออ
โอ้ยเธอ
นี่ให้ดูห้องนะครับ ให้ดูห้องเป็นอย่างนี้เลย
มันนั่นแหละมาค่ะใครมาเที่ยวมาเลแล้วกินอะไรบ้างคะเออคอมเมนต์หน่อยอันดับแรกต้องหมูจุ่มเมียนมาเลยต้องโดนค่ะนี่
หมูจุ่มพม่านี่ต้องห้ามพลาดเลย
ใช่ค่ะ
เนี่ยชอบความที่แบบห้องเขาแบบไอ้นี่นะ ห้องแบบกว้างสะดวกสบายแล้วก็มีวิวแบบนี้ เนี่ยให้ดูห้อง เนี่ยคืออันนี้ไม่ได้อวยนะครับ เรากลับมาพักที่นี่ครั้งที่2เนี่ยก็คือบอกตรงเลยว่ามันดีสำหรับเรา
ใช่ เออ
ราคาไม่แพงด้วยราคาที่ผมจองมาน่าจะประมาณ900 บาท
อ่า
นะรวมภาษีแล้ว ชอบตรงที่แบบว่าราคาไม่แพงแล้วห้องดีด้วย โดดละหนึ่ง เดินทางมาแบบ
เตียงจ้า โอ้
<laughs> ตื่นเช้ามาทุกวันเลยเดี๋ยวนี้ <laughs> อันนี้ไฟดับนะครับ ตอนนี้ <laughs> เรียบร้อย คือที่นี่อ่ะตอนนี้เหมือนกับว่าโรงแรมอ่ะเขาจะใช้เครื่องปั่นไฟ แล้วไฟมันจะดับบ่อยมากเนี่ย
ไฟไม่น่าพอ
ดับแล้วอ่ะตอนนี้ดับเรียบร้อยแล้ว เราจะเอาไงกันต่อดี
อยากกินข้าวไข่เจียวที่รัก
<laughs> ร้านเดิมแน่นอน